สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนวันละนิดนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับกริยาในภาษาสเปนกันค่ะ เพื่อนๆบางคนก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากริยาในภาษาสเปนนั้นเขามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปตามกาลเวลานะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้เราจะมาดูว่ากริยาหนึ่งตัวเนี่ยเขามี รูปร่างเขาเปลี่ยนรูปร่างได้เป็น กี่รูปแบบนะคะ กริยาในภาษาสเปนนะคะ ถ้าเราแบ่งไปตามการเปลี่ยนกริยานะคะ ตัวท้ายนะคะ ตัวท้ายของกริยาเนี่ยเราก็จะแบ่งได้เป็น 2 ชนิดใหญ่ๆนะคะ ก็คือกริยาที่มีประธานและกริยาที่ไม่มีประธานนะคะ กริยาที่มีประธานหรือ los verbos en formas personales นะคะ ก็คือกริยาที่มีการผันไปตามกาลเวลานะคะ แล้ว เราสามารถระบุว่าใครเป็นผู้กระทำกริยานั้นได้นะคะ ซึ่ง กริยาตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนไปตามกาลเวลาต่างๆในภาษาสเปนนะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 17 กาลเวลานะคะ แต่ว่า 3 กาลเวลาเนี่ยเขาเลิกใช้ในภาษาพูดกันไปแล้วนะคะ ดังนั้นเราจึงจะเรียนอยู่แค่ 14 กาลเวลาหรือ 14 tense นั่นเองค่ะ ดังนั้นกริยาตัวหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ ไป ถึง 14 กาลเวลานะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังแบ่งได้อีก 3 ชนิด ก็คือ 3 ชนิดนี้จะอยู่ในกลุ่มที่ไม่มีประธานนะคะ ก็คือ los verbos en infinitivo, gerundio y participio. Los verbos infinitivo เนี่ยก็คือกริยาในรูปแบบปกตินะคะจำกันได้ไหมคะว่ากริยาในรูปแบบปกตินี้เราจะแบ่งได้เป็น 3 จำพวกใหญ่ๆนะคะ ก็คือพวกที่ลงท้ายด้วย R R A R E R นะคะ และแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะมีหลักการผันกริยาของเขานะคะ ซึ่งเราจะไปดูกันในวิดีโอหน้านะคะ แล้วก็กริยา gerundio gerundio เนี่ย คำท้ายของกริยาเนี่ยจะลงท้ายด้วย ando yendo นะคะ อย่างเช่น caminar นะคะ caminar ในกริยาในรูปแบบปกติก็จะเป็น caminando นะคะ comer comiendo นะคะ decir diciendo อย่างนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราเขียนกริยาตัวนี้เดี่ยวๆเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นประธานเป็นผู้กระทำกริยานะคะ แต่นะคะก็จะมีกริยามาช่วยเสริมนะคะมาช่วยเสริมแล้วก็มาช่วยผันประธานนะคะ อย่างเช่น กริยา estar estar บวกด้วย gerundio นะคะ ก็จะเป็นบ่งบอกถึงการกระทำที่กระทำอยู่ในช่วงนั้นนะคะ ก็คืออย่างเช่นว่า estoy caminando estoy ฉันนะคะ ฉัน caminando ฉันกำลังเดินอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ participio participio เนี่ยคำกริยานี้จะลงท้ายด้วย ado i ido และ ido นะคะ อย่างเช่น caminado นะคะ หรือ comido อย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกันกับ gerundio นะคะ ก็จะมีอีกกริยาหนึ่งที่มาช่วย ผันมาช่วยบ่งบอกว่าใครเป็นผู้กระทำกริยานะคะ ส่วนมากก็จะเป็น อยู่ใน los tiempos compuestos นะคะ los tiempos compuestos คืออะไรก็คือการเวลาที่เป็นการเวลาที่มีกริยา ผสมนั่นเองนะคะ อย่างเช่น he comido อย่างนี้นะ he comido ก็คือกริยา haber บวก participio ก็คือฉันเพิ่งกินข้าวไปนะคะ ฉันเพิ่งกินข้าวไป นะคะ หลัง นอกจากว่าเราจะแบ่งไปตามการเปลี่ยนแปลงกริยาการผันกริยาที่ได้เป็นกริยาที่มีประธานและไม่มีประธานแล้วเนี่ย เราก็สามารถแบ่งได้ตามโครงสร้างของกริยาด้วยนะคะ จะได้แบ่งได้เป็น2ชนิดก็คือกริยาที่ เป็นกริยาเดี่ยวและกริยาผสมนะคะ กริยาเดี่ยวหรือ los verbos simples ก็คือกริยานั้นเนี่ย จะในประโยคนั้นน่ะจะมีกริยา เดี่ยวที่ ทำหน้าที่เป็นกริยานะคะ หรือ กริยาผสมก็คือมีกริยา2ตัวนะคะ อย่างที่ยกตัวอย่างไป he comido นะคะ ก็คือเป็น haber บวก participio นะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยกริยา los verbos simples เนี่ยจะอยู่ในการเวลาที่เป็นการเวลา simples นะคะ ส่วน los verbos compuestos เนี่ยเราจะใช้คำพวกนี้อยู่ในการเวลาที่เป็นการเวลา compuesto นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ งงไหมคะ ก็ไม่ยากนะคะ การรูปแบบกริยาเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ก็คือ ถ้าแบ่งไปตามโครงสร้างก็คือเป็นกริยาเดียว กริยาผสม ถ้าแบ่งเป็นการเปลี่ยน ผัน verb เนี่ยก็จะเป็นกริยาที่มีประธานและไม่มีประธานนะคะ ที่มีประธานก็คือจะสามารถ ผันไปตามกาลเวลาได้ 14 กาลเวลานะคะ และไม่มีประธานก็มีอยู่ 3 ตัวนะคะ ก็คือ infinitivo gerundio participio นะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วเรามา วิดีโอต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียน los verbos infinitivo และการผัน verb กันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือถ้ามีข้อติเตียน ข้อสงสัยอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ